เมื่อวาน
อืม
คุณแมวสาวเมื่อวานทัวร์ลงบิ๊กแดง
ค่ะ อย่างไม่น่าเชื่อ
พลเอกอภิรัชต์คงสมพงษ์
ค่ะ
ผบ.ทบ.
โดนจัดหนักพอสมควรนะ
สาเหตุก็มาจากบิ๊กแดงไป speaking เรื่องชังชาติ
อืม
ในงาน133 ปีโรงเรียนในร้อยจปร.
โรงเรียนนายร้อย ใช่ค่ะ ที่นครนายก
เอาละครับ
อืม
พูดอย่างไรทำไมทัวร์จึงลง
อืม
ไปดูคลิปกันสักนิดไหมครับ
ไปฟังกันเองดีกว่าว่าพูดอย่างไรนะคะ
ฟังให้ดีนะแต่ประทานโทษ
อืม
นอกจาก ฟังให้ดีว่าบิ๊กแดงพูดเรื่องชังชาติอย่างไร ต้องสังเกตทุกภาษากายของบิ๊กแดงด้วย
เชิญค่ะ
มันมีความหมายนะ
เชิญค่ะ
เฮ้ยแต่นายกจะมาแล้ว
โควิด หนึ่งรู้จักป้องกันตัวเองใช่ไหมป้องกันคนรอบข้าง ใช่ไหมนักเรียนครับครับ แล้วก็หาย ถูกป่ะ ครับครับ แต่โรคที่เป็นไม่หายคือโรคทางชาติ รู้ป่ะ ครับครับใช่ป่ะครับ โรคเกลียดชาติบ้านเมืองตัวเองนี่รักษาไม่หาย แม่ไม่รำลึกถึงแผ่นดินเกิด โควิดไปแล้วหายป่ะ หายไหมหายครับ
เฮ้ยแต่นายกจะมาแล้ว
โควิด หนึ่งรู้จักป้องกันตัวเอง
อืม
เอาละครับเรื่องของเรื่องเหตุเกิดขณะที่บิ๊กแดงกำลัง
กำลังตั้งแถวรอนะคะ ที่ท่านนายกจะมานะคะ ก็มีการพูดนะคะ ระหว่างนั้นพูดกับนักเรียนนายร้อยจปรชั้นปีที่ 4 กับชั้นปีที่ 5
เริ่มจากบิ๊กแดงบอกว่า โควิด -19 เป็นแล้วหายถูกหรือเปล่า
นักเรียนนายร้อยจปรตอบว่าทราบครับ
ถามต่อแต่โรค ที่เป็นแล้วไม่หายโรคชังชาติใช่หรือเปล่า
นักเรียนนายร้อยจปรตอบว่าทราบครับ
จากนั้นบิ๊กแดงก็พูดต่อเกลียดชาติบ้านเมืองตัวเองรักษาไม่หายไม่สำนึกถึงแผ่นดินเกิด
อืม
นี่ก็คือช็อตที่หนึ่งนะ
ค่ะ
ยังมีช็อตที่สอง
อืม
ยังมีช็อตที่สองอ่ะ
ดูไหม
ไปชมไปฟังช็อตที่สองกันครับ
เชิญค่ะ
โรคอะไรเป็นแล้วไม่หาย
ก็เมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไง
ใช่ไง สร้างความเข้าใจยังไง
หา คงจะหาเขาเรียกอะไรวัคซีนลำบาก
อ่า ต้องวัคซีนในรุ่นแรก
ก็นี่ไงก็ต้องเนี่ยต้องปลูกฝังเยาวชนตั้งแต่เด็กๆให้ รู้จักรัก ชาติรักความสามัคคี อยู่จะเกลียดชาติตัวเองได้ไงใช่ไหม
อาการมันเป็นยังไงอาการมันเป็นยังไงคะโรคชังชาติเนี่ยค่ะท่านเบื้องต้นเนี่ยค่ะถ้าดูแล้วดูรู้ว่าหลักชังชาติเนี่ยอาการมันเป็นยังไง
<laughs> อาการเป็นไงครับท่าน
นักข่าวนี้ช่างถามนะ อยากรู้อาการของโรคชังชาติมันจะมีอาการอย่างไรจะได้สังเกตแต่เนิ่นๆ
ที่บอกให้สังเกตภาษากายของบิ๊กแดงเรื่องของเรื่องก็คือสังเกตไหมครับรู้ทั้งรู้ว่ามีกล้องนักข่าวกำลังจับ ทั้งที่รู้ว่ามีกล้องนักข่าวกำลังจับอยู่
ก็เห็นน่ะนักข่าวอยู่แถวๆนั้นน่ะ
จงใจพูดจงใจแสดงให้เข้ากล้องนักข่าว
แล้วก็เข้าจริงๆด้วยเพราะนักข่าวก็จับอยู่ไง
ก็จงใจจะเปิดการแสดงให้มันเข้ากล้องนักข่าวถูกไหมฮะ
ถูกค่ะ
สังเกตไหมฮะรู้อยู่นะว่าเขายกมือถือถ่ายเขายกกล้องถ่าย
สังเกตค่ะ
ก็จงใจ พูดจงใจแสดงให้เข้ากล้องเลย
ค่ะ
ในช็อตที่สองนักข่าวก็ไปมารุมมาตุ้ม
ถามต่อไงอยากขยายความ
พยายามจะถามโรคอะไรเป็นแล้วไม่หายเมื่อกี้ก็บอกไปแล้วไง
อยากจะรู้ไงว่าแก้ยังไงโรคชังชาติเนี่ยต้องใช้อะไรรักษา
แล้วก็รักษายังไง คงไม่มีวัคซีนมั้ง
วัคซีนไม่ได้ต้องปลูกฝังเยาวชนตั้งแต่เด็กให้รักชาติสามัคคี
คำถามสุดท้ายน่าสนใจ
โอ้โหนี่อยากรู้มากเลยนะข่าว
อาการชังชาติมันเป็นไงคะท่าน <laughs> ในบัตรดลทัวร์ลงเลย
ตอบไม่ถูกเลยอ่ะ
และที่น่าสนใจนะแจ็ควัชระเพชรทองดังนี้เป็นต้น
ประชาธิปัตย์
แจ็ควัชระเพชรทองดังนี้เป็นต้นเนี่ยนะครับก็ออกมาติติงบิ๊กแดง
ขอหยุดวาทกรรม
อย่าเถอะหยุดเถอะวาทกรรมแบบนี้มันจะทำให้แตกแยก
ใช่มันขยายความขัดแย้ง
มันจะแตกแยกกันมากขึ้น
ใช่แล้วหยุดวาทกรรมชังชาติสักที
แต่พูดกันจริงๆนะ
ดีไหม
พูดอย่างเข้าใจกันนะพยายามจะเข้าใจกันนะเพราะว่าบิ๊กแดงคงมีวาระอะไรบางอย่างที่ต้องการจะนำเสนอสังคม
ใช่
แต่ไอสิ่งที่ต้องการจะนำเสนอสังคมนั้นสังคม รับทราบ รับสื่อจากบิ๊กแดงแล้วจะคิดอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่ง นี่คือสาระที่ต้องการจะสื่อให้กับสังคมได้รับทราบแต่เมื่อสังคมได้รับทราบสาระที่สื่อออกมา
ค่ะ โอ้โห
แล้วนั้นจะ
เกิดอะไรขึ้น
รู้สึกอย่างไรมองอย่างไรก็อีกเรื่องหนึ่งเอาเป็นว่าเมื่อวานทัวร์ลงโอ้เมื่อคืนหนักเลย
ต้องยอมรับโดนจริงๆ
หนักเลยหนักมาก
ค่ะ